นี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube สองพันยี่สิบหก Corvette C เก้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำภาษาไทยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อและมีการแนะนำช่อง Car Garage Hub ตอนต้นรวมถึงการเตือนให้กดติดตามตอนท้าย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกยานยนต์รุ่นใหม่เทคโนโลยีล่าสุดและการรีวิวรถที่กำลังเป็นกระแส วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตอเมริกันที่แฟนๆทั่วโลกตั้งตารอมากที่สุดนั่นคือ Corvette C เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกคาดหวังว่าจะยกระดับสมรรถนะดีไซน์และความล้ำสมัยไปอีกขั้นสำหรับสายซิ่งคงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกแล้ว Corvette C เก้า สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตเครื่องวางกลางแบบรุ่นก่อนแต่เพิ่มความเฉียบคมทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยี ตัวรถถูกออกแบบให้เน้นความดุดันมากขึ้นทั้งเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบใหม่ที่ดูคมกริบและกันชนหน้าที่ให้ความรู้สึกกว่าเป็นรถแข่งเต็มตัว กระจังหน้าได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถจัดการอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีขึ้นในความเร็วสูง ด้านข้างของตัวรถยังคงทรงสปอร์ตเตี้ยแนบพื้นพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยลดความร้อนของระบบเครื่องยนต์และเบรก ส่วนด้านท้ายปรับดีไซน์ใหม่ไฟท้ายแบบเส้น แอล อี ดี ให้ความรู้สึกทันสมัยล้ำยุคปีกหลังที่ช่วยเสริมแรงกดและปลายท่อไอเสียคู่แบบใหม่ที่เผยให้เห็นความดุดันตามสไตล์รถสปอร์ตอเมริกันแท้ๆ ในส่วนของเครื่องยนต์คาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมเครื่อง วี แปด ความแรงระดับสูงการตอบสนองที่รวดเร็ว และเสียงเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Corvette ยังคงโดดเด่นนอกจากนี้ Corvette C เก้า อาจมีเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าบางส่วนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ และยังช่วยเพิ่มแรงบิดพร้อมการเร่งที่ต่อเนื่องมากขึ้น สมรรถนะที่ได้คาดว่าจะทำเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้เร็วกว่ารุ่นเดิมแบบรู้สึกได้ชัดเจน ระบบการสะเทือนของรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นรองรับการขับที่หลากหลายโหมดทั้งแบบสปอร์ตแบบถนนทั่วไปหรือแม้แต่สนามแข่ง ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือเร่งทำความเร็วสูง รถให้ความเสถียรและความนิ่มนวลในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบควบคุมแรงดันลมโช้คไฟฟ้า และระบบคำนวณน้ำหนักรถแบบเรียลไทม์ช่วยให้ Corvette C เก้า เป็นรถที่ตอบสนองอย่างแม่นยำ ภายในห้องโดยสารของ Corvette C เก้า ก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเช่นกัน ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในค็อกพิทของเครื่องบินรบด้วยแผงควบคุมโค้งเข้าหาผู้ขับ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัลเต็มระบบ วัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมมากขึ้นทั้งหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม ระบบเบาะแบบสปอร์ตโอบกระชับให้ความมั่นใจในเวลาเข้าโค้งแรงๆ เทคโนโลยีอัจฉริยะในรถรุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการพัฒนา ระบบเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำงานได้อย่างลื่นไหลระบบนำทางแบบใหม่รวมถึง เอ ไอ ผู้ช่วยด้านการขับขี่พร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครันทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคันและเรดาร์สำหรับตรวจจับสิ่งกีดขวาง Corvette C เก้า ยังมอบประสบการณ์เสียงที่ดีกว่าเดิม ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ติดตั้งอย่างลงตัวช่วยให้ผู้ขับรู้สึกเต็มอรรถรสทั้งเสียงเพลงและเสียงเครื่องยนต์ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างพิถีพิถัน ด้านการขับขี่ตัวรถให้ feel ที่เป็นธรรมชาติแต่ดุเดือดพร้อมตอบสนองทุกครั้งที่กดคันเร่ง น้ำหนักพวงมาลัยถูกปรับให้กระชับและแม่นยำ รถยังคงให้สมดุลที่ดีเยี่ยมในการเข้าโค้งและออกตัว ทำให้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะบนถนนทั่วไปหรือบนทางด่วนรู้สึกถึงพลังและความสนุกในแบบฉบับ Corvette อย่างเต็มที่ สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ทั้งแรงดีไซน์ล้ำและมีเอกลักษณ์แบบอเมริกัน Corvette C เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นแฟนรถสปอร์ตตัวยง